เรียนท่านประธานครับผมเทวฤทธิ์มณีฉายสมาชิกวุฒิสภานะครับก็ต้องก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณคุณหมอวีรพันธ์ที่ตั้งยตินี้ขึ้นมานะครับเอ่อเมื่อผมทราบว่าจะมียตินี้ขึ้นมานะครับผมก็เลยไปพูดคุยนะครับกับ บรรดา เพื่อนฝูงนะครับที่รู้จักโดยเฉพาะสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานนะครับก็ได้มุมมองที่น่าสนใจนะครับท่านประธานครับมี หมอท่านหนึ่งนะฮะได้กล่าวไว้ว่าคนไข้ไม่ควรได้หมอที่ไม่ได้นอนมาห้าสิบชั่วโมงพูดชื่อตัวเองก็ไม่รู้เรื่องสมองก็เหมือนกินเหล้ามารักษาเขาคนไข้ถ้ารู้ว่าแม่ตัวเองนะฮะไม่เอ่อได้หมออย่างนี้มารักษาจะยอมเหรอ ผมก็ไม่ยอมมันไม่ยุติธรรมต่อเขาแล้วก็ไม่ยุติธรรมต่อหมอด้วยที่ต้องมาพูดแบบนี้นะครับซึ่งคำพูดนี้ก็เป็นคำพูดของนายแพทย์ณัฐศิริขออนุญาตเอ่ยนามนะครับนายแพทย์ณัฐศิริ รัตนบุญขจรนะครับซึ่งเป็นสมาชิกสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานนะครับพูดไว้เมื่อพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็โค้ดคำพูดนี้โดย The People นะครับต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับว่า ความคิดเห็นเหล่านี้นะครับผมก็ไปสอบถามนะครับจากสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับว่า สภาพการทำงานนะครับแล้วก็คุณภาพชีวิตของบุคลากรทางการแพทย์นะฮะหรือสาธารณสุขเนี่ยฮะย่อมหมายถึง คุณภาพชีวิตของประชาชนโดยรวมนะฮะผมจะพูดสามประเด็นด้วยกันครับท่านประธานเรื่องของปัญหาตอนนี้ซึ่งแน่นอนว่าคุณหมอวีรพันธ์เนี่ยก็คงได้พูดครอบคลุมไปหมดแล้วนะครับแต่ผมก็จะมีเสริมบางประการนะครับกับเรื่องของทำไมถึงยังไม่สามารถแก้ได้และข้อเสนอของพวกเขาเหล่านั้นนะครับ ผมขออนุญาตนะครับประเด็นแรกเลยนะครับตอนนี้นะครับมันมีปัญหาอะไรนะครับสิ่งแรกเลยก็คือผลิตบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยฮะไม่เพียงพอเกิดจากอะไรบ้างครับท่านประธานเกิดจากมหาลัยที่ผลิตบุคลากรทางการแพทย์ได้มีจำกัดนะครับเกิดจากการกระจายตัวของทรัพยากรในการผลิตบุคลากรทางการแพทย์แต่ละสาขาไม่เท่าเทียมเกิดจากการผลิตอาจารย์ของบุคลากรทางการแพทย์ไม่มากพอไม่มีการดึงดูดให้มาเป็นอาจารย์นะฮะมีภาระงานสอนภาระงานวิจัยมากแต่ค่าตอบแทนน้อยกว่าการทำงานที่ไม่เป็นอาจารย์ ประการที่สองนะครับอัตราการสูญเสียนะฮะของบุคลากรมากเกินไปอันประกอบไปด้วยเกิดจากการไม่สามารถแข่งขันค่าตอบแทนและชั่วโมงการทำงานกับเอกชนได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าตอบแทนของแพทย์เอกชนนะฮะท่านประธานครับสูงกว่าแพทย์โรงพยาบาลรัฐ สองถึงสิบ เท่านะฮะการทำงานของแพทย์โรงพยาบาลของรัฐนะฮะทำงานต่ออาทิตย์ต่ออาทิตย์นะฮะของของรัฐนะฮะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไปนะฮะอย่างที่ผมยกโค้ดของแพทย์นัดเมื่อสักครู่นะฮะหลายครั้งนะฮะทำงานติดต่อกันนะฮะเกินสี่สิบแปด ชั่วโมงแพทย์โรงพยาบาลในขณะที่แพทย์โรงพยาบาลเอกชนทำงานเอ่อสี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์เกิดจากการทำงานไม่ตรงสายครับท่านประธานนะฮะเช่นจบแพทย์เฉพาะทางแล้วก็ยังต้องมาทำงานสายอื่นนะฮะเพราะบุคลากรทางการแพทย์อื่นไม่เพียงพอนะฮะไม่มีตำแหน่งงานเปิดให้เช่นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวจบมาก็ต้องไปทำงานเหมือนแพทย์ทั่วไปนะครับ ทุนในการเรียนต่อเฉพาะทางไม่เพียงพอเนื่องจากข้อจำกัดไว้ด้วยเรื่องของอาจารย์ที่สอนอย่างที่ผมกล่าวไว้สักครู่นะครับไม่มีช่องทางในการร้องเรียนที่ปลอดภัยเมื่อถูกกลั่นแกล้งหรือกดขี่ในระบบนะฮะไม่มีการปกป้องจากภาครัฐเมื่อเกิดความรุนแรงกับบุคลากรทางการแพทย์และภาระงานหนักมากเกินไปไม่มีการ จำกัดภาระงานนะฮะเปิดตำแหน่งงานไม่เหมาะสมกับภาระงานและท่านประธานครับทำไมถึงแก้ไม่ได้นะครับหนึ่งเลยนะครับประเด็นแรกเลยนะครับ เริ่มจากเรารู้หรือเปล่าครับก็คือไม่มีข้อมูลนะฮะไม่ว่าจะเป็นไม่รู้ว่าตอนนี้แพทย์แต่ละสาขาของไทยเนี่ยฮะที่อยู่ในกระทรวงเป็นแพทย์สาขาอะไรบ้างไม่รู้ว่าบุคลากรทางการแพทย์แต่ละคนทำงานกี่ชั่วโมงนะฮะ ไม่รู้ว่าภาระงานจริงของบุคลากรทางการแพทย์แต่ละคนนะครับไม่รู้ว่าค่าตอบแทนของแต่ละสายงานนะฮะเพราะว่าถูกจ้างวิธีการจ้างที่แตกต่างกันหลากหลายนะครับอย่างที่คุณหมอวียกกรณีลูกจ้าง แบบต่างๆนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าความไม่พอใจจริงตอนนี้ของบุคลากรทางการแพทย์คืออะไรเพราะไม่มีกระบวนการในการเก็บข้อมูลไม่มี exit interview ต่างๆนะครับแล้วก็ประการต่อมาไม่กล้าชี้ว่าปัญหาคืออะไรนะฮะไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางสุขภาพไม่ใช่เรื่องบุคลากรทางการแพทย์แต่เป็นความเหลื่อมล้ำที่กระทำกับสุขภาพสุขภาพหากแก้ปัญหาพวกนี้ไม่ได้มีแต่งานจะเพิ่มนะครับบุคลากรทางการแพทย์ขาดแคลนนะครับ ปัญหาสมองไหลต่างๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับปัญหาคือภาระงานบางอย่างสามารถแก้ได้เลยเช่น เก็บห้องฉุกเฉินไว้ให้เคสฉุกเฉินเท่านั้นประกาศเป็นกฎกระทรวงหรือกำหนดเวลาสำหรับเคสไม่ฉุกเฉินไม่เร่งด่วนว่ามีเวลารอคอยเคสนะได้นานเท่าไหร่นะครับเป็นต้นค่าตอบแทนนอกเวลาราชการสิบสามปีที่ผ่านมานะครับเพิ่งขึ้นมาเมื่อสองปีก่อนนะฮะโดยขึ้นชั่วโมงละ สามถึงสิบสอง บาทนะครับ ไม่เปิดตำแหน่งบรรจุให้มากขึ้นนะฮะทำให้มีความเหลื่อมล้ำในเรื่องของสวัสดิการนะฮะระหว่างวิชาชีพอย่างรุนแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการเพิ่ม การเพิ่มความปลอดภัยในที่ทำงานนะฮะมีการตรวจเข้มการใช้อาวุธการลงโทษ ในการใช้ความรุนแรงในสถานพยาบาลนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนะครับปัญหาทั้งหมดนะฮะที่ทั้งเป็นอยู่และแก้ไม่ได้เนี่ยฮะมันก็อย่างที่ผมบอกไว้ว่ามันสะท้อนนะครับแล้วก็ผลกระทบเนี่ยฮะมันไม่ใช่แค่บุคลากรทางการแพทย์เท่านั้นประชาชนอย่างเราที่ต้องพึ่งบริการของรัฐตรงนี้นะฮะได้รับผลกระทบแน่นอนพวกเขาก็มีข้อเสนอครับท่านประธานข้อเสนอแรกเลยนะครับก็คือเก็บข้อมูลอย่างจริงจังไม่ว่าจะเป็นข้อมูลภาระงานชั่วโมงการทำงานค่าตอบแทนและสวัสดิการครับท่านประธานแล้วก็ความต้องการการเติบโตในสายงานของแต่ละวิชาชีพนะฮะความไม่ไม่พอใจของบุคลากรทางการแพทย์นี่ก็ควรจะเก็บเป็นข้อมูลนะฮะค่าตอบแทนที่เหมาะสมกับภาระงานชั่วโมงการทำงานนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับทางสหภาพนะครับผู้ปฏิบัติงาน การแพทย์เนี่ยฮะก็มีพยายามร่างเป็นกฎหมายขึ้นมานะครับว่าด้วยเรื่องกฎหมายกำหนดชั่วโมงการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์กระบวนการตอนนี้ก็คือพยายามที่จะยกร่างกันนะฮะโจทย์สำคัญเลยก็คือเพื่อให้มีการกำหนดชั่วโมงการพักผ่อนครับท่านประธานนะฮะกำหนดการ ลดโทษความผิดพลาดที่เนื่องจากถูกบังคับให้ ขึ้นทำงานเกินมาตรฐานความปลอดภัยนะฮะแล้วก็กำหนดให้หน่วยงาน หน่วยบังคับบัญชานะครับติดตามข้อมูลแล้วก็ การขึ้นปฏิบัติงานติดตามข้อมูลการขึ้นปฏิบัติงานแล้วก็การพักผ่อนอย่างจริงจังแล้วก็กำหนดมีโรดแมพนะฮะให้สามารถบังคับใช้ไอ้ตัว ร่างกฎหมายตรงนี้นะฮะที่เขากำลังร่างอยู่นะฮะอย่างอย่างให้ได้ผลจริงจังนะครับเพิ่มเส้นทางนะครับท่านประธานการเติบโตในวิชาชีพอย่างเท่าเทียมสนับสนุนให้มีการจัดตั้งสหภาพแรงงานนะฮะเพื่อมาปกป้องคุณภาพชีวิตหรือว่าสภาพการจ้างงานของบุคลากรทางการแพทย์นะฮะเพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะฮะปัญหาระหว่าง หน้างานกับฝ่ายบริหารอย่างต่อเนื่องแล้วก็โดยมีการตรวจตาไม่ให้มีการกลั่นแกล้งนะครับในระหว่างการจัดตั้งเป็นสหภาพแรงงานด้วยนะครับแล้วก็บังคับใช้กฎกระทรวงบางอย่างนะฮะเช่นการเก็บห้องฉุกเฉินนะฮะไว้เพื่อเคสฉุกเฉินหากไม่เข้าเกณฑ์ฉุกเฉินให้ตรวจในเวลาราชการแล้วก็บังคับให้บังคับใช้กฎหมายความปลอดภัยในสถานพยาบาลอย่างจริงจังอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ทางสหภาพแพทย์ผู้ปฏิบัติงานนะครับฝากมานะครับอย่างวุฒิสภานะครับก็อย่างที่ผมเรียนนะครับท่านประธานครับ ความปลอดภัยคุณภาพชีวิตสภาพการจ้างงานนะฮะของแพทย์บุคลากรทางการแพทย์บุคลากรสาธารณสุขคือความปลอดภัยคือคุณภาพชีวิตของประชาชนคนไทยโดยรวมขอบคุณครับท่านประธาน